สวัสดีครับ วันนี้พบกับแจกโปรจะมารีวิวหูฟังไร้สาย SoundPEATS Capsule3 Pro ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันก่อนเลยนะครับ ข้างในก็จะประกอบไปด้วยคู่มือภาษาอังกฤษ ที่เราก็ไม่อ่านอยู่ดีครับ ต่อมาก็จะเป็นของแถมภายในนะครับ ก็จะมาพร้อมกับจุกหูฟังอีก 2 ขนาดครับ ซึ่งรวมกับจุกที่อยู่ในหูฟังแล้วก็รวมเป็น 3 ขนาดพอดีครับจากนั้นก็จะมีการแถมสายชาร์จ USB มาให้เราด้วยนะก็จะเอาไว้ชาร์จตัวหูฟังของเรานะครับ มาดูจุดเด่นๆของหูฟังตัวนี้เลยนะครับ ก็คือรองรับระบบ Hi-Res Audio ครับอันที่2นะครับก็จะมีระบบตัดเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับ ซึ่งตัดได้ดีจริงๆนะครับแอดลองแล้วนะหูแทบดับครับ อันที่3นะครับมีโหมดรับเสียงจากภายนอกนะครับ เวลาเราวิ่งเวลาเราอยู่ข้างนอกนะครับ ก็จะได้ยินเสียงจากภายนอกนะครับ อันที่4นะครับมีไมโครโฟนภายในถึง 6 ตัวเลยนะครับ เวลาสนทนาโทรศัพท์เนี่ยได้ยินเสียงชัดเจนแน่นอนครับ อันที่5นะครับสำหรับแบตของเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยใน normal mode เนี่ยจะสามารถใช้ได้ถึง 8 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมด ANC นะครับก็จะใช้ได้ 6 ชั่วโมงครับ แล้วถ้ารวมกับเคสหลักจะใช้ได้กี่ชั่วโมง ก็จะสามารถใช้ได้ 52 ชั่วโมงครับ และนี่ก็เป็นเสียงจากตัวไมโครโฟนของเจ้า SoundPEATS Capsule3 Pro ครับ ชัดเจ๋ว